สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ฮวงจุ้ยห้องนอนพัฒนาความรัก วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า เทคนิคหรือหลักในการจัดฮวงจุ้ยห้องนอน เพื่อพัฒนาชีวิตรักหรือพัฒนาความรักให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น ศาสตร์ฮวงจุ้ยของคนจีนนั้นก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่เรียกได้ว่ามีการผสมผสานกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นศิลปะและวิทยาศาสตร์ ฮวงจุ้ยทำให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อม และการใช้ชีวิตที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ ซึ่งสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็มีส่วนในการส่งผลต่อชีวิต การจัดบ้านเรือนให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย จึงถือเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องนอน ห้องที่มีความสำคัญมากห้องหนึ่ง ห้องนอนที่ดีไม่เพียงแค่ทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้พักผ่อนอย่างสุขสบายแล้ว แต่ยังส่งผลถึงความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก สามีภรรยา ของผู้อยู่อาศัยด้วย หลักสำคัญในการจัดห้องนอนเพื่อกระชับความสัมพันธ์ และเพื่อความรัก ความสุขของความรักที่มีความลงตัว วันนี้ก็จะมีทั้งหมด แปด วิธีหรือ แปด ข้อในการจัดห้องนอนให้ความรักลงตัว ข้อแรก อย่าทำให้ห้องนอนกลายเป็นที่ทำงานหรือสำนักงาน ไม่ว่าจะมีงานเร่งด่วนขนาดไหน หรือใกล้กำหนดส่งเพียงใด ยังไม่มีลิสต์รายการ หรือมีลิสต์รายการที่ต้องทำ ก็ควรจะหามุมทำงานมุมอื่น ไม่เช่นนั้นแล้วห้องนอนจะกลายเป็นสำนักงาน หรือ bedroom office ไปในที่สุด เพราะฉะนั้นห้องนอนไม่ควรจะเป็นสถานที่นั่งทำงาน หรือความเคร่งเครียดเกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้นควรจะไปนั่งทำงานที่อื่น สอง เลือกสีให้มีความสมดุล ตามหลักฮวงจุ้ย เน้นความเหมาะสมและสมดุลเป็นหลัก ห้องนอน อยู่ชายทะเลหรือจะเป็นแสงจ้า ก็อาจจะเลือกองค์ประกอบของห้องให้เป็นโทนสีฟ้าสดใส เพื่อให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น แต่ถ้าห้องนอนเนี่ยอยู่บนเขาที่มีหิมะหนาวเย็น ก็อาจจะเลือกองค์ประกอบในห้องเนี่ยให้เป็นโทนสีแดง หรือสีไม่เข้มๆ โคมไฟสีทองแบบนี้เพื่อให้ความรู้สึกอบอุ่น พูดง่ายๆคือว่าต้องเลือกสีให้สมดุลกับสภาวะแวดล้อมนั้นๆ สาม ห้องนอนต้องไม่ใช่ที่ใครๆก็สามารถที่จะเข้ามาได้เสมอ ในกรณีที่ไม่ได้อยู่กันแค่สองคน อาจจะมีลูกมีญาติ ก็ให้คิดว่าห้องนอนเนี่ยเป็นห้องส่วนตัว ไม่ควรให้ใครต่อใครเข้ามาได้ง่ายๆ ประตูต้องปิดล็อกได้ หน้าต่างก็ควรจะมีม่าน เพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นห้องนอนไม่ใช่ห้องที่ใครๆจะเข้ามาบ่อยๆ สี่ ตำแหน่งวางเตียงมีความสำคัญ ตามหลักฮวงจุ้ยบอกว่าตำแหน่งที่ตั้งผิดก็เท่ากับเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะมีความสัมพันธ์แบบไม่ยั่งยืน จุดที่มีพลังมากที่สุดคือประตู หน้าต่างห้อง ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการตั้งเตียงนอนในบริเวณนี้ หัวเตียงไม่ควรอยู่ตรงหน้าต่าง ควรจะตั้งชิดผนังมีโต๊ะหรือเก้าอี้เล็กๆที่ข้างหัวเตียง แล้วอาจจะวางม้านั่งเตี้ยๆที่ไม่มีพนักไว้ที่ปลายเตียงด้วยก็เป็นการดี ห้า สร้างความสมดุลระหว่างเพศ ห้องนอนไม่จำเป็นต้องจัดตกแต่งให้สวยงามเหมือนกับโรงแรมเสมอไป แต่เคล็ดเนี่ยมันอยู่ที่ต้องจัดออกมาแล้วเหมาะสำหรับผู้ชายและผู้หญิง เครื่องนอนของตกแต่งก็ต้องให้มีความสมดุลกันทั้งของชายและหญิง เช่น มีแจกันดอกไม้ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นเพศหญิง และก็มีเสื้อแจ็คเก็ตหนังของผู้ชายแขวนอยู่แบบนี้ พูดง่ายว่าของใช้ที่เวลาเราเข้าไปในห้องแล้ว มันดูมีความสมดุลของเพศชายและเพศหญิง ไม่ใช่เข้าไปมีแต่ตุ๊กตาคิตตี้ ผ้าปูสีชมพูแบบนี้ ห้องนอนที่เป็นคู่รักกันเนี่ย เข้าไปก็ควรจะมีสิ่งของเครื่องใช้ของทั้งสองคนอยู่แบบพอดีพอเหมาะแบบสมดุลแบบนี้ แปด ระมัดระวังพลังด้านลบ พลังในด้านลบเนี่ยก็สามารถจะมาจากกลิ่นเหม็นของผ้าสกปรก ข้าวของระเกะระกะ ขยะ ความร้อนจากการชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ หรือความร้อนจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งผ้าปูที่นอนที่ไม่ได้ซัก หากเป็นไปได้ควรจะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยนอกห้องนอน เพราะนอกจากความร้อนอันไม่เป็นสิ่งพึงประสงค์ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังเป็นอันตรายกับรังสีและแม่เหล็กอีกด้วย สิ่งที่อาจก่อให้เกิดอันตรายทุกชนิดไม่ควรอยู่ในห้องนอน รวมทั้งพัดลมเพดาน ชั้นวางที่จะรับน้ำหนักสิ่งของไม่ไหวแล้วอะไรพวกนี้ หรือสิ่งอื่นใดที่อยู่เหนือศีรษะในขณะเข้านอน เพราะฉะนั้น ต้องเลือกปรับเปลี่ยนจัดการกับของพวกนี้ให้ดี เก้า ตกแต่งด้วยของที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ห้องนอนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นที่กำบังปกป้องจากลมพายุ ในห้องนอนจึงควรมีสิ่งของที่ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นอ่อนโยน เช่น พรมนุ่มๆ ขนสัตว์ หมอน ผ้าห่ม อาจจะมีกลิ่นพวกน้ำมันหอมระเหย เสื้อคลุม ผ้ากำมะหยี่ ชุดผ้าไหม แสงเทียนโคมไฟ เครื่องเสียงพวกนี้ คือพูดง่ายๆก็คือมีอุปกรณ์ที่ทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่น สร้างบรรยากาศอบอุ่นให้กับห้องนอน แบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างความรักได้ สิบ ให้มีการไหลเวียนของของพลัง พลังไหลเวียนภายในห้องก็เหมือนกับกระแสน้ำที่ต้องมีการไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอ ในห้องนอนไม่ควรมีอะไรที่มองแล้วสะดุด ขัดหูขัดตา เช่น กองเสื้อผ้าที่ไม่เก็บเข้าตู้ ข้าวของรกๆตามพื้น ขวางทางเดิน เพื่อเป็นการเปิดให้พลังได้ไหลเวียนโดยสะดวก พูดง่ายๆคือในห้องก็ควรจะทำให้มีโฟลว์ของอากาศที่สามารถไหลเวียนได้สะดวก ไม่ใช่ไปติดกับผ้าสกปรก ไปติดกับของ วางเกะกะระเกะระกะตามพื้นแบบนี้ครับ พวกนี้ก็คือการสร้างกระแสการไหลเวียนของพลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็แนะนำจำนวน สิบ วิธีเทคนิค สิบ เทคนิค ฮวงจุ้ยห้องนอนนะครับ เพื่อทำให้ความรักหรือชีวิตรัก นั้นลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็ลองไปพิจารณาดูกับ สิบ ข้อเนี่ยครับ หลายๆข้อก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ทันที ไม่ได้มีความยากอะไร หรือปรับเปลี่ยนแค่พฤติกรรมบางอย่างก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย สิบ ฮวงจุ้ย ห้องนอนเพื่อชีวิตรักหรือความรักที่สมดุลลงตัวนั่นเองครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ